มันนี่คืออุ้มลูกตามเมียป่ะมันเนี่ย
โดยโดย
โอ้โห อุ้มลูกแทนเมียมันนี่โอ้ ธรรมดาพี่น้องเอ้ย
เด้ เด้เด้เด้ เด้เด้
ลูกเพิ่นก็ให้อยู่พี่น้องเอ้ย
เด้
เนาะไม่ ทางเมียเจ้าไว้ใช้มันนี่นะ
มีไปซื้อเครื่องอยู่ตลาด
อ๋อ
อื
ลูกลูกตามเมียพี่น้องเอ้ยลูกเพิ่นกัน
อ อือ ไปซื้อเครื่องอยู่ตลาดอ่ะ
เอ้ยดูให้แต่ว่า
สวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยประเทศนอกก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบอย Channel พ่อแม่พี่น้องมื้อนี้บ่าวบอย Channel ก็ได้มาหาสาวรจนาอีกแล้วเนาะ หรือว่า เงาะป่ากับสาวรจนาพี่น้องเลยเนาะมื้อนี้ก็ได้เข้ามาหาทางเฮือนทางซานเพิ่นได้มีโอกาสเข้ามามื้อนี้ก็ได้พี่น้องเลยเนาะทางบ่าวบอยก็ได้เข้ามาหา ถึงเฮือนถึงชานถึงบ้านถึงช่องก็ได้มาอัปเดตได้มาเยี่ยมยามเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเลยเนาะ มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสเข้ามาหาทางเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ว่าเพิ่นอยู่เฮือนอยู่ชานอยู่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้เนาะ คือบ่เห็นเพิ่นเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่แต่ผัวบ่พี่น้องหรือว่าจังใดหรือว่าสาวรจนา หนีไปแล้วบ่หรือว่าจังใดพี่น้องเอ้ยเนาะก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันเลย กับสาวรจนาพ่อแม่พี่น้องอะเอาก็สิแทนกล้องไป ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งชมนำกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องก็บ่ซักซ้าเสียเวลาก็ ไปติดตามไปรับชมน้ำกันเลยพี่น้องไอ้โดย โอ้พี่น้อง โอ้ พี่น้องเอ้ย เพื่อนสาวรจนาก็ได้ วันนี้ อยู่กับไผเนาะวันนี้ เนาะพี่น้อง อืมจังบ่อยๆก็ได้เข้าไป หาเทงเพิ่นพี่น้องเอ้ย
รับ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  รับรับรับ
อืม ลูกให้
ไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย
ขี้ฝุ่นก็เพราะขี้ฝุ่นโอ้ ควรสบายดีเด้อ
ได้ได้
โอ้มันนี่คืออุ้มลูกตามเมียป่ะมันเนี่ย
โดยโดย
โอ้ อุ้มลูกแทนเมียมันนี่โอ้ ธรรมดาพี่น้องเอ้ย
เด้ เด้เด้เด้ เด้เด้
ลูกเพิ่นก็ให้อยู่พี่น้องเอ้ย
เด้
เนาะไม่ ทางเมียเจ้าไว้ใช้มันนี่นะ
มีไปซื้อเครื่องอยู่ตลาด
อ๋อ
อื
ลูกลูกตามเมียพี่น้องเอ้ยลูกเพิ่นกัน
อ อือ ไปซื้อเครื่องอยู่ตลาดอ่ะ
เอ้ยดูให้แต่ว่า เออ
ลูกคนไหน
โอ้เขาไปนั่งอยู่ในผมฮอนแหละ
อยู่บทเก่าให้เลย บ่มีนมครับ
เจ้าเขา
ฟ้าแน่มื้อนี้
มันผ่านแน่เนาะคนก็สิบ่อยู่แน่มันแอบแน่พี่น้องเอ้ย
โอ้ ปล่อยอุ้ม
โดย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 โชว์โอ้ยสู้
เอาลูกก็เป็นเจ้านี่เนาะ เออ
เอาลูกก็เป็นในบ้านนี่
มันบ่สบายบ่เช้าแต่บ่บ่สบาย
บ่มาเตะหน้าพุ่น
มื้อนี้
โดย
ไปหน้าบ่มื้อนี้น่ะ
คอยได้ไปนาได้
โอ้
มาเตะหน้ากับคนนี้กับผู้น้อยนี่
อ๋อ
อ๋อเจ้าเจ้าเอาลูกเจ้าผู้น้อยนี่ไปนะ
โดย
เอาเพิ่นนอนได้ผู้นี้เนาะผู้ขี้ดื้อนี่
กินข้าวกินน้ำแล้วหาเกิบหาเกิบบ่เห็นแล้วให้เลย ให้
อืม
เออ
กริกรักใช้จงก็บ่ให้ใช้เฮ็ด
ลังอย่างนอนน่ะได้บ่แม่นว่าหยังดอกยันลังอย่างนอน
แม่น
เออ มันบ่ดึงมือเลยนะ เด็กน้อยแบบว่าเจ้าบ่ปล่อยอัน เคยอุ้มเพิ่น
แม่นอย่าว่าอุ้มมือนักแน่นอน <laughs> ร้องไห้
เออ แม่ไปตลาดที่เพิ่นไปซื้อหยังตลาด
ไปซื้อเครื่องใช้นี่ทานโคมซื้อยาชุบให้พวก
อ๋อ
อืม
นี่ว่าครบหลายอย่างนะ
อืม ซื้อเครื่องใส่เครื่องซอย
คืออ่าปลาแดกแป้งนัวแน่เนาะ
โดยมัน
อืม
เช้านี่ก็
เคยเอาอยู่บ่ปะเพิ่นเคยป้าให้เจ้าอุ้มอยู่บ่น่ะ
โดย ครึ่งมือก็เคยอุ้มเลย
เออ นะ
โอ้ มันฟันบ่ให้มาจากกัน
บ่เป็นปัญญาเฮา <laughs> จับเด็กน้อยนี่
อืม
เข้าใจใช่บ่เขา หลายเนาะ อีกอีกอีก
อ่ะเจ้าอยากกินนมบ่จ๊ะ
อยากกินนมหรือบ่
เบิ่ง
อยากกินนมแล้วยังไง
คือว่านั่นมากินนมแม่เนาะ
อยากกินนมกับบุฟเฟ่เฮานี่หยังเนาะ เฟ่พวกเนาะ
อืม
อืม
พวกมีเครื่องเล่นเนาะอี อีอี
อุ้มลูกตามเมียบัดนี้
อืม เอ่อ
เฮ้เห็นคนแล้วนะ
อยากนุ่ม
ยังยังอยู่ดอกก็บ่ฮอดสามเดือน สามเดือนน่ะเอาว่าๆไป
อืม
ติ๊ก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 
เอ อ
มันผ่าหน้าๆกัน
ติ๊กติ๊ก
ตื่นแน่
ฝนตกได้เลย
อืม
ตั้งแต่มื้อข้อยขึ้นมายังบ่ได้ตกบ่
เนี่ย
ว้านน่านน่านน่าน
ไป
เออ
ติ๊ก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 โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยฮอนดีฮอนดี
อืม
อืม
แข็งไว้อะดีเนาะ
<laughs> ออดเลยไอ้
อ๋อ
อืม
เอาจังไว้ แล้วมันให้ ยั่วยั่ว
อืม
ยั่วเจ้าได้แล้ว
อืม
เจ้านายเอ้ยเจ้าได้
ไปยังนามื้อเช้านี้โหดปีกบ่
เอาไปหดเพชรให้แม่
อ่อนเพชรอ่อนอีก
อืม
ย่าไอ้
อ่อนชายอ่อนคืน
เนาะ
อุ้มลูกก็เป็นเออ
มันร้อนนั่นแหละ
มันฮ้อนแล้วเด้
ร้อนแต่ฝนสิตกนี่มันเอา
จะขี้ดินขี้ฝุ่น
เดือดดับฉ่ำแมลงนี่แหละ
อืมอยู่ยากเนาะเด็กเนาะ
น่าจะซ้ำตอนบ่ายสามบ่ายสี่นี่นะมันตามเบิ่ง
อื
เป็นผลนะ
ม
ให้คนปลูกมันปลูกหยังผู้ใดเฮ็ดสวน
อืม
นี่ก็ตัดหลักไว้เลยปลูกที่พุ่น บนที่บนเผากองชะอัน
อืม
อยู่หั่น
ปลูกหยัง
ปลูกมะเพชรสั่งกินอยู่หั่น
อืม อีกหมูเอาเพชรมาเนี่ย
เออเพชรปลูกผักปลูกหญ้ากิน อยู่บนหอเผาอยู่หันเด้อเข้มหัวนี่นำดำไปหันเห็น
อืมบ่ได้ปลูกอยู่นี่ติใหญ่ปลูก
บ่เออหญ้าอยู่หันมันกว้างได้จังหน่อยนึง
มันกว้างกว่านี้
ตอนนี้ดินเข้าอยู่หัน
อืม
อ๋อ
ดินน้ำกดมันให้ปลูกคอมัน
อืม
ปลูกรถว่า
อืม
มาแต่ใช้ชะพุนนะ แต่เด็ด
มาได้เล็กเจ๊บ่เนี่ย เจ๊ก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 
เจ้า
เจ๊กเจ๊กเจ๊กพอละพง
พอลง
เจ๊กเจ๊กเจ๊ก อย่าให้เด้อ จะไรเด้อ จักจัก จักจัก จักจักเออ
อืม
กินข้าวยังท่านหดกินน้ำนี่นี่
อืม
เจ๊ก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  เจ๊กเจ๊กเจ๊กอ่ะ ถึกใจเพิ่นแห
ถึกใจ
อาปาก
แม่น แม่นว่าถึกใจแม่นอยาก
ถึกใจเออกะลัก
มันฮ้อนอะไรเอาเพออกมันยาให้เลย
ลักกินไข่ไก่เขาเลยเจ้านี่เออเออเออ เอออ่า
เปิดเพิ่นเฮียนเบ้านี่
อ่า
สอนภาษาลาวเลยเลยเปิดเพิ่นเฮียนเบ้านี่เด้อบ่ต้องอ่านเบ้าเด้อภาษาลาวถึง
ลักกินไข่ไก่เขาเลยโอ้ยห่านโอ้ยโอ้ยขึ้นมา
เด็กน้อยใหญ่ขึ้นมาเขาสอนไปนี่มันเป็นได้เด้อเนาะ
เออ
อืมเป็นได้ภาษาไทยเฮิงก็ได้
เยอะ
ว่าได้สองภาษา
โอ้ โอ้ยบ่ลัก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 
ลงมาพี่หำ
บ่ลักบ่ลักมาละมา บ่ลักบ่ลักโอ้ไผว่าว่าลักบักลาเอ้ยบ่มีไผดอกลูกเอ้ยเออโอ้ยลูกคมดีนอนเว้นมืดมือว่าลักโนลาโนโอ้ยช่างพอไปเจ้า โอ้ยอืมจักจักจริง มันจะกินนมไหม เออแม่นเลย
มามาสบายดีป้าลุงก่อนนี่
สบายดีเด้อหำ
ไปก็ลูก
สบายดี
อื
เออ
ม
ใช่อ้ายเจ้าน่ะ ใช่อ้ายเจ้าไปพุ
ไอ้
อยู่พุ
บุกล้าเว้าแต่บรรทุอยู่บุกล้าเว้าเนี่ยอ้าย
อ๋อ
อ๋อ
สิจักอยู่เนาะ
จัก
จักอยู่ของเตบ่กล้าเว้าอายคำอยู่กับชุมเจ้านี่เว้าอยู่บ่เว้าลาวนี่
เว้านะ
เออ
เจ้ากินข้าวแล้วบ่หำ
กินได้ข้าวนะกินด้วยนะแน่ ฮะ
มันบ่อ่านบ่อ่านนี่
<laughs> บ่หานเว้า
แล้ว
อันนี้เดี๋ยวมันนี่ เออน้อยนี่
เออ
แล้ว
อันนี้จะบ่หรอกเนี่ย เห็นคนเห็นไฟเค้กมาแล้วมันนี่แล้ว
อื
โอ้
ม
เด็กมาเดี๋ยวปบโลดเนาะ
โดย ลงมา
ตักได้บ่น้ำมื้อนี้น่ะ ตักได้น้ำน่ะบ่ในใดตักน้ำ ฮะ
เอาเด้อเว้ย
มาเด้อ
เต็มแล้วเว้ยเอาเด้อเต็มแล้วเว้ย
เอาเลย เอาเลยเต็มแล้ว
มาเด้อ อืม
อ๋อตักเต็มแล้ว
เอา เอาเด้อคือว่าตั้งน้ำ
โดย
เอาเด้อเอาเด้อได้บ่มื้อนี้ ครับ
มันบ่ฮานเว้าหรอก ดี
<laughs> บ่กล้าเว้านะ เออ
โอ้ยจะทิ่ม
ไปซื้อหยังเงินพันหนึ่งน่ะมีแนวขายอยู่บ่พันหนึ่งน่ะ
บ่มีอะไรจึกมุดมือกลับไป
ฮะ
กันมีหมดแล้วมั้ง
อ๋อมันมันบ่จุบได้พันกี่มันซื้อหยังบ่ได้บ่ง่ายๆนะ ขนมก็บ่มีแล้วก่อนนะพันเดียวนี้นะ
ก็ อีเตเอลอีเตอีเอลไหม
อืม
อยากกินไอติม
ก็ได้มันได้อยู่แล้ว
ไอติมก็ช่องปัดมือ กลับไหมนะ
กระเด็มกับสองพันมันได้ตัวเดี๋ยวนี้
อ๋อบ่คือเขตบ้านเฮาเนาะบ้านเฮาบ่มีพันหนึ่งแบบว่าเขาเฮ็ดเอาเองอะนะ
บ่มี บ่เคยเฮ็ดกัน
อืม
ไปไปเอามักชลีกระโต๊ะไปกระโต๊ะข้าวกินนะเด้อตัวต้มไปเด้อ เออขึ้นรถ
เมื่อกี้มาทางไหน
มาชลีเมียเขาชื่อเซานี่
โอ
เพิ่นนี่ให้อยากกิน
้ มี
อืม
โยเพิ่นไปชวนโยเพิ่นไปชวนเลยชื่อให้เลย
คนมารอ อ๋อมีคนมารอขายบ่
โดยมันนะเขาใส่รถใหญ่
อื
เกมา
ม
เลยเลย หาดเอาเพ
อ่านี่อีเมมาแล้วอีเมมาแล้วบูล
เอาเพออกรถ เราอันนั้นรถเอาเพออกเราเย็นเนาะบ่บ่อย
บูลบูลบูล
แม่น
นะ บูลหูน่ะโอ้ยเมเบกไม่มาบูล
เนี่ยเราแบกอย่างนี้
เบกไม่มา
นะไม่เขียนไม่มาทางไหนบ่
เบกไม่บ่เฮ็ดหยังเลยไอ้
อ๋อมันเริ่มเย็นแล้วลมพัดมาแล้วฝนสิตกแล้ว
อืม
สบายดีกูเด้อน้องรจนะ โดย
อันนี้
ชีครบทันชีครบ
ชื่อ
เออนี่นี่แม่มื้อแรงบ่แหละ เนาะวันพระได้มื้อแรงฝนตกจาก ขี้กางคากออกได้
มายังชื่อทานไพ่บ่
แม่น
ทานครบ
ชื่อทานโคมนั่นแหละ
ชีทัดก็หอม
อ๋อ
สกบ
ไปใต้บ่
หาเบิ่งปลานิลเป็ดเขาว่าตอนเย็นนี่มา
ไปกูมึงไปทำ
อ๋อ ปลานิลน้ำตลาดนี่มันบ่ได้มีตลอดบ่
บ่
บ่ได้มีตลอด
คันเขาขึ้นมาน่าจะเขาสั่งมืองานนะมีงานใหญ่
อ๋อ อ๋อ
ขึ้นมาปุ๊บตอนแรกนะมืดแล้ว
โดยโดย จนเท่าแบบมีงานมีหยังเนี่ยเขาสิเอาขึ้นมาขาย
แม่นอ่ะ
กินน้ำก่อน
ถ้าบ่มีงานน่ะ ถ้าบ่มีงานน่ะเขาบ่ค่อยเอาขึ้นมาเนาะ
แม่น
อ๋อ ได้หยังไปตลาด
เอาหน่อไม้ได้ถุงเดียวนะคะ
เอาหน่อไม้ไปขาย
แม่น
ไปไปหาหน่อไม้
อันนี้ล่ะไปก็บ่อยากคาดได้อายหลาย
มาแต่ชวนมึงเลย
มันอันนั้นแหละ
ลงมาแต่ทางเลย
หลายคนขายเลย
ขายบ่เบิดบ่น่ะ
หมดเลย
อ๋อ
อันนั้นก็เข้าบ่อยากชื่อ
เขาบ่อยากซื้ออีก
มันหลาย
ถุงเท่าใด
คนขายเลยถุงชิบพัน
ถุงสิบพัน
มันหลายคนขายไอ้ทางบ้านเวทก็ขาย
นี่
อ๋อคนหาหลายแล้วนี่คุมื้อนี่เนาะ
แม่นน่ะ
โอ้สีลายพุ่น โอ้ ไม่ได้สุดข่อยโอ้
หลายคนขายแล้วก็ขายบ่อยากได้แหละอ้าย
ขาด เอ้าชูแพท
บ่อยากคาด
คือเห็นอยู่มื้อนั้นหมดเลยบ่
หมดเลย
อ๋อ
หลายคนหา
อืม
ดอกกระเจียวก็บ่อยากคาดแล้วคือเดี๋ยวนี้เขาหาคุมือคุมือ
คนหาได้แล้วดอกเจียวมันยังคือว่าแต่บ่มีแนวขายเขาก็หา พอได้ขาย
แม่น
แม่น
เลยแบบ ขายก็บ่ค่อยดี
อภัยได้จะชื่อแล้วบ่
ฝนสิตกอยู่แล้วมื้อนี้เบิ่งทรง
แม่นอ้าย
ครึ้มครึ้มอยู่มันบ่ได้ตกหลายมื้อแล้วมันร้อนเนาะ
มันหมดมาเลย แม่นเมื่อวานนี้ฮ้อนหมดมือเลยเมื่อ
ร้อน
ได้ยินข่าวในโทรทัศน์
วาน
อืมร้อนแฮงอะดิ คือสิตกอยู่ดอกมืดครับ แต่ว่าสิตกตอนเว้นนี่บ่ยะ
ยันแต่เทรวด ยันแต่คนเทเท่านั้นแหละ
มันร้อนแฮงอะดิ ไปไหนแต่ว่าเฮ็ดบ่อนนี้แล้วเนาะบ่อนนั่งแล้วเนาะ
แม่นอ้าย
บ่ได้ลงมานั่งอยู่รุมเนี่ย บ่ได้ ลงมานั่งแม่หยัง มันนั่งอยู่แต่เทิงนี่แฮงพอแฮง
คนน้อยให้ฮ้อนซ้ำเนาะ
ทำไมถุงหนึ่งสิบพันพี่น้องเอ้ยซื้อแป้งนัวก็บ่จุกแป้งนัวสิบสอง สิบสาม สิบสี่บ่แป้งนัว
บ่อันนั้น บ่มีได้ ระดับชาวพุ่น
อยู่พี่นะ
คืออ้ายชื่อมื้อนั้นน่ะสิบ เก้า สิบ
โอ
เก้าพัน
้แพงเนาะอยู่พี่เนาะ
แพง
เพราะว่าเนี่ยมันไกล
หาดฝนตกเลย
แต่ในเมืองก็ฝนหยาดเด้อพี่น้องเอ้ยกรอบปกแป๊กเด้อ
แต่ก่อนทุ่งหกพันแบบอ้ายชื่อนะ
อืม มาเลยปงเป่งปงเป่งเลยได้
อืม
ฝนตกแล้วพี่น้อง
เก็บในคืน
แต่กี้หกพันเจ็ดพันเนาะ
แม่นอ้าย เดี๋ยวนี้บ่ได้แล้วค่ะ บักเพชรถุงหนึ่งสิบพันก็เขาจนบ่อยากขายให้คือเดี๋ยวนี้
อันนี้คือว่านะ อันใด
อืม
บักเพชรกินนั่นนะอ้าย
อ๋อหมักพริกห่าวมันยังนี่บ่เฮ็ดห่าวนี่บ่
แม่น บักเพชร แห้งนั่นแหละ
จุง
อ๋อถุงสิบพันนี่บ่บ่ก็อยากขายแล้วทางนี้นะ
แม่นอ้าย
ผมว่าอันบ่อยเนาะ
เช้าชามชิบขึ้นไปพุ่นละ
อืม
บอกง่ายๆว่ามันอยู่ไกลตัวเมืองนี่แฮงแพง
แม่น
แม่น
กินบักเพชรอ้ายบอยชื่อมาให้มื้อนั้นค่ะ
เพื่อกะเขาเพิ่นก็สิ
อืม
เพิ่นก็สิได้ใช้ค่ารถค่าหยัง มาหยังอันไหนเนาะ ค่ารถค่าล่างมาหยังแน่นะ
จนเป็นลำมาไกลเพิ่นก็มาขายเพิ่มขึ้นอีกค่าน้ำมันรถ
แม่นค่ะ ขายถูกก็บ่ได้กำไรเขาก็ได้
อืม
ตกแล้ววันนี้ ตกเนี่ยมันจังเย็น
ทำแมลงนี่โอ้ได้กินกบแน่ๆอายมามื้ออื่นนี่ถ้าฝนตกนะ
ได้บ่มีบ่กบ
เออคัน
กบ
แน่นอน
กบหลายบ่ทาง
มันแห้งนั่นได้อ้าย
ได้เด้ครับฝนตกมันออก้มาใหม่ๆนี่โอ้ยคักจะได้
โอ โอ
อืม
ต้มเสร็จใบมะขามอ่อนนี่ว้า
้ มันหลายยังมีอยู่กบเขียดทางนี้เนาะ
เออเฮาพอได้ปีกายนี่ก็ช้ำนี้ช้ำนี้เฮาเอาขายนั่นแลกเข้าแน่เฮาก็ได้
อืม อืม
เขียดเดืองเขียดยังมีบ่ทาง
มี
อืม
อ๋อ
มีมีบ่หลายได้เขียดเรื่องนั่นได้
ตื่นมาห้องเที่ยวนี่พูดนี่
แชบได้
อืม
เดี๋ยวเที่ยว
เฮาได้เขียดได้
เขียดเดืองเขียดน้อยเขียดค้ำเรา ฝนตกใหม่ถ้ามันตกแฮง แนวออกอยู่ เขียดหน้านี่มันบ่อยากแคบในยามนี่บ่ค่อยมันเนาะ
แม่นมัน
เฮ้ย
ยามเดือนสิบสอง
เป็นสิบเอ็ดเดือนสิบสาม
ปลานี่คือว่าเขาส่งขึ้นมาแต่เซโนพุ่นเนาะ
แม่นอ้ายบ่ได้เขาไปเอาเองนะเจ้าของร้านเขาไปเอาเอง
ฮะ อ๋อไปเอาเพิ่นลงไปซื้ออยู่เซโนพุ่น
แม่น
อ๋อ
เอามาหน่อยเนี่ยมันหมด เขาขายวันต่อวัน
เขาว่าตอนเย็นพุ่นเด้อว่ามาว่า
แต่แถวเฮานี่ก็ยังโลนึงก็ยัง ห้าสิบหกสิบแต่ขึ้นมาพี่มันก็แพงขึ้นอีกเนาะ
แม่น
แม่น
เลยแต่ตอนน้อยตอนนั้น
การจ่ายการเดินทางพี่น้อง
แบบชื่อโตน้อยแบบมันบ่พอกินอ้าย
แม่นั่นนะลูกเราหลายคน
ชื่อโตใหญ่แบบเงินบ่จุก
หลายคน
บ่ได้นะ
หกพันนั่นน่ะ
โอ้จบ ว่าจะเจอยาพนม มาด้วย
ไล่ไก่เด้อลาเด้อ
เริ่มลงมาเริ่มเย็นเนี่ยใครได้ดีดอกประมาณคนน้อยให้อยู่สงสัยมันสิฮ้อน
อืม <laughs>
มันฮ้อน
จึงฮอนทั้งอยากกินนมเนาะใช่ไหม
เด็ด อืม
เขาถามได้ใบนั้น ใบสมโน
จะถามนะบ่
ร้านเฮ็ดเขาเฮ็ดเองนะถ้าเฮ็ดเองอะประมาณห้าหกแสน
อ๋อ
แล้วก็ซื้อใบสิบพันอยู่นี่
ด้านด้านเอสนั่นแบบว่า
ใบงานอยู่นี่
เขาเฮ็ดให้เฮาบ่ได้เฮาบ่ได้ไป
เขาบ่ได้ยุ่งยากเลยนั่งอยู่สบาย
คือว่าไล่เลย โอ
แต่
ไล่
้
ได้ไวนะตอนนั้นนะ
ค่าเล่นรถเล่นยังนี่ล่ะ
คันราคา
เล่นรถก็ตั้งหากแล้ววะ
เก้าแสนแปดแสนได้ซ่านี่จักน้อยเขาว่า ซ่า
เออ
ค่าล้านก่อนล้านเอ็ดหรือว่าล้าน
ประมาณจักเดือนน่ะ
จักละเออเฮาบ่ได้ถาม
ประมาณจะ ทิศ ทิศกว่าๆหรือว่าสองทิศก็ว่าปาน
อ๋อ
ได้แน่
ด้านเอสนี่ก็เป็นเงินบาทก็ประมาณ สองพัน เนาะพี่น้องเนาะ
อ้อแต่ก่อนเป็ดเป็ดเชนถามคักแน่แล้วบ่
เขาว่าเฮ็ดไปสมโน พวกเขาเอง
ถาม
อ๋อมันยังมันก็แพงได้เดี๋ยวนี้ นี่
มันก็ต้องเพิ่ม
เอ็นนำผู้บ้านนี่
เขาก็บอกแล้วนะทหารนั่น ลงทหาร
คือว่าเพิ่นเฮ็ด
ทหารบอกว่าไปเฮ็ดเองรถว่าลงเมืองนากุจัน เอาบัดบ่มีรถบ่มีลานี่แหละเขาว่าคือว่า
ไปเองก็ไปเองเจ้าบ่ดึงบ่หยังเพิ่นก็เสียเงินหลายคือเก่า
อืมมีขาเท่ากับ
รถล่างเจ้าก็บ่มีอีกก็จ้างรถหมู่ไปอีกก็มีค่าคือเก่าอีก
อืม
แม่นน่ะ
เพอเพอเสียกว่าล้านเอ็ด
เสียหลายดอกเขา
อ่า
เขาก็รู้จักลายอยู่ทหารตำรวจ
ประมาณช่องพันชามพันนี่นะอาย
มี รถล่างนี่แหละ
อืม
เห็นไปในป้อมนี่ก็ มีแต่
อ๋อ
รู้จักกันหมดนะเขาไอ้เกลียวก็
เลยเลยเลย
ตำรวจ เคยเฮ็ดเดียวคือว่าเจ้าของมีรถ
อืม
โอเคเนาะพี่น้องเนาะ
เชียร์ตัวนี้แหละมันเสียหลาย
เดี๋ยว
เนี่ย
ประมาณคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะถามเบิ่งรายละเอียดให้คักๆคลิปนี้มันก็ยาวไปแล้ว
แมน
เดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องเป็นจังไดก็
หมู่เชียร์นี่หมู่เสียวกับ บุญหัวเลยยันบวง
มา เบิ่งมาชมนำกัน
ไปเทื่อเดียว
คลิปต่อไปเนาะ
โอ้ย
คลิปนี้ก็สิให้ทางเงินเพิ่นเอาลูกกินนมก่อนพี่น้องเลย พอในคลิปต่อไปสบายดีก็
อืม
ไปดิ
โดย
โอ้ย
สบายดีทางนั้นฟังก่อน สบายดีเด้อ อ่านั่งไกลกันก็มันกล้องมันบ่เห็น
เนาะพ่อแม่พี่น้องเขาก็ได้มาโอมาลมกับ สาวรจนาหรือว่าไอ้วางพันพี่น้องอะไรมื้อนี้กันนะเนาะคือว่าเงาะป่ากับสาวรจนานั่นแหละพี่น้องไอ้เนาะต่อทางบ่าวบอยก็ได้เข้ามาโอมาลมเล็กๆน้อยๆพี่น้องคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายพ่อแม่พี่น้องทางบ่าวบอยได้ขอ จบคลิปไว้ก่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะพบพ้อกับ อี พี ต่อไปพี่น้องไอ้เนาะก็สิมาถามเรื่อง หลายๆอย่างอยู่พี่น้องไอ้เนาะ สิได้มาโอมาลมกันอีกทีหนึงเนาะคลิปนี้ก็กราบคำว่าสวัสดีและ สบายดีโดย